สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 2566 นะคะ วันนี้เรา มารีวิวขนมตือทาโกนะคะ ที่ตลาดนัดกรีนมอรีวิวอยู่ที่ ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ วันนี้เรามารีวิวเจ้า ตลาดนัด กรีนมอกันนะคะ ไปชมเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ถ่ายเอาอันนี้ก่อน
มันลงไม่ได้
ว่ามาแต่เช้าแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่า คุณแอดร้องแต่เช้าจังเลยวันนี้ งอนให้ลุงแอดแล้ว ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ชมขนมตือทาโกไปนะคะ ก็จะมีเสียงเพลง เพราะๆให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมฟังนะคะ ได้ชมกันโรสแมรี่นะคะ ก็ ฟังภาษานอกไปก่อนนะคะเพื่อนแล้วก็เราจะ ปิดเสียงนะ ก็ถ้าเสียงนานเราก็จะปิดนะคะเพื่อนที่เราก็จะให้ดูขนม ตือทาโกหรือขนมถั่วทอดนั่นเองนะคะ มีคนถามว่า แม่พิมพ์อ่ะซื้อที่ไหนนะคะ
อ๋อร้านห้องไข่ค่ะ ร้านห้องไข่
ห้องไข่
ค่ะห้องไข่
อ๋อ
ลาซาด้าก็มี
สั่งเดี๋ยวนะ FC ก็สั่งที่ลาซาด้าก็ได้ หรือห้องไข่นะคะเขา มีคนอยากขายด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เพื่อนนี้ก็อยู่ที่ ตลาดกรีนมอลนะคะเพื่อนๆหรือตลาด เขียวนั่นเองนะคะ ก็บรรยากาศเขากับเสียงเพลงนะคะ คุณโรสแมรี่นะคะ ของ ก็จะผสม แป้งกับถั่วใช่ไหมหนู
ค่ะ
แป้งถั่วเผือกอะค่ะแต่ตอนนี้เผือกมันบางคนเขาไม่กินก็เลยไม่ใส่
บางคนแพ้เปลือกก็เลยไม่ใส่
อันนี้กำลังทอดเดี๋ยวไปดูตัวที่น้องทอดเสร็จแล้วนะคะ FC นะคะ ก็นี่ เดี๋ยวลุงเอสหยุดเพลงแล้วเราก็จะบรรเลงต่อนะเพื่อนซี
เรามีน้ำผึ้งนะครับบ้านเรามีน้ำผึ้งด้วยนะครับแล้วก็มีส้มปลาน้อย
อันนี้ก็ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ FC ก็จะมีขนม อะไรนะข้าวเกรียบใช่ไหม เกี๊ยวนะคะเพื่อน ปอเปี๊ยะ <laughs> ปอเปี๊ยะ มีปอเปี๊ยะในร้านก็จะขายปอเปี๊ยะแล้วก็ขาย ลอดช่องด้วยเนาะเจ๊เนาะ มีข้าวเหนียวเปียกนะคะเพื่อนก็มีหลายอย่าง แล้วก็ขนมตือทาโก้นะคะ
ให้พี่
น้องก็กำลังทอดอยู่เดี๋ยวเราชมน้องทอดดีกว่านะคะขนมตือทาโกนี้ทำจากแป้งข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าค่ะ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าใช่ไหม ขายคู่กับน้ำจิ้มไหมคะนี่
ค่ะ มีน้ำจิ้มมีถั่วค่ะ
อ๋อ มีน้ำจิ้ม
แต่ทางร้านจะแยกถั่วแยกน้ำจิ้ม
แยกถั่วแยกน้ำจิ้ม
ครับพี่ปลานิลหอม
น่าทานมากเลยนะคะเพื่อน FC น้องเขาทอดให้เห็นเลยนะคะ นี่โอ้
จะหอมมันอร่อยเลยครับพี่ ไม่เปรี้ยวไม่เค็มนะครับ ไม่ใช่ปลาร้าไม่ใช่ปลาส้มครับ มาก่อนเลือกก่อนเลยครับ ไม่เค็มนะครับพี่ ถ้าปลาส้มจะเปรี้ยวปลาร้าจะเค็มครับ อันนี้ปลานิลหอม
ใหม่
ที่บ้านผมเองพี่หอมมันอร่อยเลยพี่ จ้าจะไม่เค็มพี่กำลังแบบนี้ให้กิน
ขายยังไงคะนี่
ชุดละ30 50ค่ะ
ชุด30 50
ตกชิ้นละ5 บาทค่ะ
ส่ง ชิ้นละ5 บาทนะคะ
พี่ปลานิลหอมครับพี่
ก็จะจับที่นี่ก็จะชุดละ30 บาท ก็ตัวละ5นะคะเพื่อน เหมือนจะมีมะพร้าวด้วยใช่ไหมคะพี่ไง ที่โรย
อ๋อ ไม่มีค่ะ มันเป็นเศษขนมค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะตัดออก
อ๋อ
บางคนก็ใส่มะพร้าวด้วย
130 บาท จากที่เป็น150 บาท
ตือทาโกหรือขนมขาหมูนะคะ หรือก็จะเป็น ถั่วทอดนะคะเพื่อนๆ FC ก็ขนมโบราณก็จะเรียกถั่วทอดข้าวโพดทอดอย่างนั้นนะคะ ก็จะ ทำข้าวโพดก็ได้เนาะข้าวโพดก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก่อนได้พี่ปลานิลหอมสูตรก็โคราชพี่หอม
เพื่อน ที่เรียกขาหมูนี่ก็เพราะขนมก็เหมือนขาหมูเลย
อ่า
<laughs> รสชาติก็จะนุ่มๆนะคะ FC
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกและก็นุ่มในนะคะ ทานกับน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มหวานนะคะเพื่อน
ทานกับกาแฟก็อร่อยกับเต้าส่วน
กาแฟก็อร่อยนะคะ เต้าส่วน
ส้มตำก็ได้ อร่อย
ขายทุกวันเนาะที่ตลาดกรีนมอ
ขาย กินมอเสาร์อาทิตย์ค่ะตลาดเขียว
เสา ตลาดเขียวที่ตลาดเขียวในเมืองก็ขายใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ หน้า ใช่หน้าหอประชุมค่ะ
หน้าหอประชุมอ๋อน้องขายอยู่สองที่นะคะ ตลาดเขียวกับตลาดกรีนมอนะคะ หน้าหอประชุมนะคะเพื่อนก็จะไป หาได้เลยนะคะ มี FC ทหารนะคะ ก็สนใจอยากจะทำก็สั่งลาซาด้าเลยนะคะ FC นะคะ ไม่ต้องยากแล้วนะคะ ทุกวันนี้ มีแบบแม่พิมพ์ก็จะมีอันเล็กแล้วก็อันใหญ่นะคะ แล้วแต่ประมาณ อันนี้ของน้องก็จะขายตัวละ5นะคะ ก็สั่งได้เลยนะคะน้องก็จะจัด2ชุดนะคะ เป็นอาชีพเสริมได้นะคะ ก็ลงทุนก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็พอที่จะลงทุนทำเนาะแล้วก็ พออยู่ได้นะคะเพื่อน FC นะคะ ลุงยังไม่
ด้านหลังของเรานะครับเรา
อยู่แต่ลูกน้องสามตัว
มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกบยัดไส้นะครับกบยัดไส้แก๊บล็อกนะครับ
วันนี้ ชมขนมตือทาโกขนมขาหมูแล้วก็ฟังเพลง
มาจาก หนองใหญ่ก็มีเช่นกันนะครับ จากพันก็หมอตีของเราก็มีแก๊บล็อกเช่นกันนะครับหมอตีเป็นคนอยุธยานะครับหมอย่างนะครับปลาหมอย่างนะครับเชิญนะครับ
โรสแมรี่ประกอบไปนะคะเพื่อน ก็จะได้ รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
และวันนี้ปลามาจาก ดินแดนห้วยเสนงนะครับดินแดนห้วยเสนงนะครับ
สวยจริงๆน่าทานมากเลยนะคะเพื่อน FC ตัวละ 5 น้องบอก
น้องเปิ้ลนะครับนำมาจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดนะครับ
นินหอมจ้าร้อนๆเลยจ้า
นะคะ ก็ถ้า30 บาทก็จะได้6ตัวเนาะ
เห็ดผึ้งแล้วก็ ปลาในลุ่มน้ำห้วยเสนงเป็นปลาบึกนะครับมีสระปลานะครับหัวปลาครับขายกิโลละ 100 บาทนะครับปลาบึกขนาดใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะครับและปลาชำแหละนะครับก็เป็นปลา
ปลานิลหอมครับพี่สูตรก็ปลาร้าหอมมันอร่อยเลยพี่ ไม่ใช่ปลาร้าไม่ใช่ผสมพี่
ชะโดนะครับ
หอมร้อนๆเลยพี่
มีจำหน่ายเช่นกันอยู่ตรงที่หมายเดิมๆตรงนั้นอยู่ซอยเดียวกันกับ
เนื้อจะหอมมัน่เลยพี่
น้ำพริกแซ บๆของ คุณนาอีท น้ำพริกแซ่บๆของคุณย่า บุญมานะครับน้ำพริกเจ้าอื่นก็มีเช่นกันนะครับเป็นสไตล์บ้านๆของเรามีมากมายหลายที่นะครับ
ปอเปี๊ยะตือทาโกอร่อยจ้า
ส่วนด้านหลังของเราวันนี้นะครับมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น
นี่ค่ะโฉมหน้าตือทาโกนะคะ
แตงโมนะครับแตงโมสายพันธุ์ชาวอัพ
ก็จะแป้งข้าวเจ้า
สายพันธุ์ตอร์ปิโดก็มีเช่นกันครับขนมหวานแซ่บๆมาจากบ้าน
ผสมน้ำตาล ใส่น้ำมะพร้าวให้ด้วยไหมคะลูก ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ปลานิลหอมเลยจ้า
บ้านโก
ก็จะผสมน้ำตาลและก็ถั่วนะคะ
ก็มาเช่นเดิมนะครับอยู่ใกล้ๆกันกับพันคำนะครับ
ลงไปนะคะจะใช้แป้งข้าวเจ้าเนาะ
แต่เกินพันคำไม่ได้นะครับ
ค่ะ ก็อันนี้ส่วนผสม
อาหารแซ่บๆของเรานะครับวันนี้ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นของ
ถ้าแม่ค้าทุกคนก็รู้นะคะแอด ทำไม่เป็นก็จะ
มาดาม
ดูได้คร่าวๆนะคะ ค่ะ
นาอองนะครับจากบ้านปรีนะครับบ้านปรีมีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับบ้านปรีนะครับ
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็พาเพื่อนๆ FC มาชมขนม ตือทาโกนะคะที่ตลาดนัดกรีนมอนะคะตลาดสีเขียวนะคะ
บ้านปรีมีน้ำประปาดีๆนะครับ บ้านปรีนะครับปรีจระเฟือกนะครับ เชิญนะครับ
เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ
และลูกชิ้น หมูของคุณย่าของคุณ
FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ
แม่เป็ดก็มาเช่นกัน
ถูกใจในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะ
ส่วนแคบหมูทอดนะครับใหม่ๆกรอบๆมีน้ำจิ้มแซ่บๆมีลองให้ชิมด้วยนะครับดู
หากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ของมาจากละอองเชิญนะครับ
ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมาเราก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมาปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี
หอมร้อนๆเลยจ้า หอมมันอร่อยเลยจ้าปลานิลหอมจ้า
ไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ
จ้า
ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในการรับชมคลิปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ปลานิลหอมร้อนๆเลยจ้า